สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตร2ตัวล่างตรงโต๊ดนะคะท่านผู้ชมจะเป็นสูตรใหม่นะคะมีแค่4ชุดนะคะเรามาดูกันนะคะว่าจะมีตัวที่ชอบหรือเปล่านะคะมาขออ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะหากว่ามีตัวที่ชอบไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะส่วนที่เราเอามาตั้งค่ะ อันนี้จะเป็นท้ายคอ1ท้ายคอ2นะคะอันนี้ก็จะเป็นท้ายคอ1แต่คนละงวดกันนะคะท่านผู้ชมอย่างเช่นนะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะท้ายคอ1ท้ายคอ2นะคะเสร็จแล้วก็ตัวนี้นะคะมันคนละงวดกันนะคะที่เราเอามาตั้งค่ะ เอา5นี้นะคะ5นี้บวก0ค่ะท่านผู้ชม5บวก0ค่ะก็เป็น5ค่ะ5 6นะคะ เอา8นี้บวกกัน3ครั้งนะคะก็เป็น4นะคะเอา4นี้บวกกัน2ครั้งนะคะก็เป็น8ค่ะ ก็ลงท้ายเลข2นะคะท่านผู้ชม2 4แบบนี้นะ5 2ค่ะ5 4ค่ะ6 2 6 4นะคะ ชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ชอบค่อยตามนะคะ ดูงวดที่2กัน เอา8บวก5นะคะก็เป็น3ค่ะ ไม่มีที่วางเลย3 4นะคะ เอา6นี้บวกกัน3ครั้งก็เป็น8ค่ะเอา8บวก4นะคะก็เป็น12ค่ะ2 4ค่ะ3 2ค่ะ3 4ค่ะ4 2 4 4ค่ะ ดูงวดที่3นะคะท่านผู้ชมเอา5บวก0นะคะก็เป็น5ค่ะ5 6นะคะ7บวกกัน3ครั้งเป็น1ค่ะเอา1บวกกัน2ครั้งเป็น3นะคะ3 5ค่ะ โอ้ย แม่เป็นอะไรเนี่ย3 5นะคะเอ้ยไม่ใช่5 3นะคะ5 5ค่ะ แล้วก็6 3 6 5นะคะท่านผู้ชม สีเพี้ยนไปละ งวดคู่ที่เข้านะคะก็คือคู่นี้นะคะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะท่านผู้ชม เอา8มาบวก6นะคะก็เป็น4ค่ะ4 5นะคะ4บวกกัน3ครั้งเป็น2นะคะเอา7บวกกัน2ครั้งเป็น4นะคะก็เป็น6ค่ะ6 8นะคะ4 6ค่ะ4 6 4 8นะคะ5 6ค่ะ58ค่ะ อันนี้งวดที่เพิ่งออกไปนะคะสูตรใหม่นะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ มาดูกันงวดที่จะออกนี้ อันนี้เป็นท้ายคอ1ท้ายคอ2นะคะอันนี้ก็จะเป็นท้ายคอ1แต่คนละงวดกันนะคะ ก่อนหน้านี้1งวดนะคะตัวนี้นะที่เรามาตั้งนะคะถ้าท่านผู้ชมฟังไม่ค่อยเข้าใจก็ลองไปฟังตั้งแต่หัวคลิปนะคะท่านผู้ชมพี่ช้างก็อธิบายให้ละเอียดแล้วนะคะ เอา7ค่ะ7มาบวก6ค่ะก็เป็น3ค่ะ3 4นะคะ1บวกกัน3ครั้งก็เป็น3นะคะบวก0 2ครั้งก็เป็น3ค่ะ3 5ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าสูตรนี้มันยังเดินต่อหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีตัวที่เอามาตัดกับสูตร ที่เคยลงไปนะคะมันจะมีนะคะตัวที่ชนกันกับตัวที่เอามาตัดกับในชุดนี้นะคะมีนะคะท่านผู้ชมก็รอดูต่อไปนะคะ3 3 3 5แล้วก็4 3 4 3 4 5บนบนนะคะล่างล่างนะคะอันนี้น่าจะมาบนหรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่ามานะคะ ถ้าสมมติว่าเขามาสูตรนี้นะพี่ช้างคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ เขาก็ชอบเบิ้ลนะแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่แน่อาจจะมาตัวเก่าเนาะ ส่วนที่ มีอีกสัก2สูตรที่เขาจะชนกันนะ FC เดี๋ยวพี่ช้างเอามาให้ดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่ช้างจะให้เลขวิ่งไปนะคะเลขวิ่งของหวยลาวนะคะหวยลาวของงวดที่ผ่านมานี้รู้สึกว่าเขาหลุดไปแต่ว่าจะให้เลขวิ่งไป สูตรนี้ งวดวันที่18นี้เขาไม่เข้าเขาหลุดไปนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาออกแบบนี้เนาะตัวที่ชนกันยังเข้าอยู่นะคะงวดที่ผ่านมาเขาชนกัน5กับ4นะคะ วิ่งบนนะคะจะเอาตัวที่ชนกันเอามาให้ท่านผู้ชมนะคะในงวดนี้นะคะวันจันทร์นี้นะคะ21นะคะ เป็นประมาณนี้นะ หรือเอาจะเอาไปวิ่งหรือไปหาตัวอีกตัวหนึ่ง เอามาจับกับคู่นี้ก็แล้วแต่นะคะ เราก็กลับเผื่อบ้างนะ เราอย่าไปเชื่อใจว่าเขาจะเป็นหลักสิบเสมอไปนะคะ หรือหากว่า FC มีหลักหน่วยนะตัวเน้นๆนะคะ ก็เอามาจับกับคู่นี้ดูนะคะท่านผู้ชมนะช้างก็ไม่อยากเอามาลงให้แล้วนะคะ ถ้าลงแล้วมันมักที่จะเคลื่อนนะท่านผู้ชม ให้แบบนี้ดีกว่าเนาะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ แต่เล่นเพลาๆนะคะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอันใดนะคะ FC นะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆเลยนะคะ ขอให้ถูก ขอให้เฮง ขอให้ปังเลยนะคะ ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ